วัสดีด้วยกับ JUMBOH GUITAR FIRE ให้ดูให้ดูก่อน อุ้ย คือใหม่กิ๊บๆเลยนะครับ ตัวนี้เลยแล้วกันนะครับ อ่ะเข้ามาใหม่กับ เชคเตอร์ ไดมอนซีรีย์ โอ้โห สุด โอ้โห คุณเสียงขนาดนี้นะครับนะจะอดใจได้อย่างไรแล้วกันนะครับอ่ะโอเคครับผมนะทักทายกันด้วยอ่า เชคเตอร์ ไดมอนซีรีย์ Floyd Rose โอ้โหตัวนี้เรียกว่าใหม่มากๆเลยนะครับใหม่เรียกว่าใหม่มือหนึ่งกันเลยทีเดียวเชียวนะครับสภาพนี้เรียกว่าโอ้โหแจ๋วแล้วที่สำคัญคือเปลี่ยนสายให้ด้วยเป็นสายอะไรรู้ไหมครับ Elixir นี่เลยครับเรามีหลักฐานยืนยันนี่เห็นไหมครับ Elixir เราซื้อกันมาเป็นแพ็คๆกล่องๆแบบนี้เราเปลี่ยน Elixir มีร้านไหนผมบอกได้เลยไม่มีหรอกครับในประเทศไทยคุณไปหานะครับร้านที่จะใจดีเปลี่ยน Elixir ให้มันแพงชุดหนึ่งห้าร้อยกว่าบาทคุณโอ้โหใครจะไปเปลี่ยนถูกไหมครับเนี่ยแล้วนี่คืออะไรนี่คือวันนี้ อยากจะพูดเหลือเกินว่าวันนี้เราจะซื้อกีตาร์หรือซื้ออะไรเนี่ยเราจะควักตังค์จ่ายเขาเนี่ยเราต้องดูด้วยบางคนซื้อมาสายเฉยเป็นสนิมเฟดเฟิร์ดโอ้โหดำปีเลยปิกองปิกอัพ อะไรต่างๆคือไม่ได้ตั้งเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับนั้นหลายๆคนเจอแบบนั้นนะครับแต่ถ้าซื้อกับ JUMBOH GUITAR FIRE จบเลยนะครับจบปัญหาเพราะอะไรเรามีรีวิวอย่างชัดเจนนี่ไงครับนะฮะรีวิวของเรามันบ่งบอกแล้วถ้ากีตาร์ไม่ได้ set up หรือกีตาร์ที่มันมันไม่ได้ถูไม่ได้ขัดไม่ได้เปลี่ยนสายคุณจะก้าวมือคุณไปรูดอย่างนี้หรือเปล่าถูกไหมครับไม่มีทางแน่นอนครับโอ้โหบาดมือสนิมเต็มใช่ไหมอ่าแต่นี้ โอ้โหนี่คุณดู sound เห็นปะโอ้โหแล้วดู sound เนี่ยคือมันต้อง set up อย่างเดียวอะนะครับต้อง set up นะถ้าไม่ set up เนี่ยคือมันไม่ได้ sound อย่างนี้แน่นอน และที่สำคัญคือตัวเนี้ยตัด single coil ได้ด้วย โอ้ย โอ้โห มันกลิ้งเหลือเกิน พอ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 เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเคลิ้มอันนี้จริงนะมันเคลิ้มจริงๆเห็นไหมเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนี่คือต้องเปลี่ยนสายแบบนี้นะครับมันถึงจะเล่นได้แบบนี้อันนี้คือเราต้องการสื่อให้เห็นเลยนะครับซื้อร้านไหนก็แล้วแต่ไม่ว่ากันแต่ถ้าซื้อร้านนี้คุณจะได้เสียงได้การ set up แบบนี้บอกตรงราคาเนี้ยเป็นราคาที่เหมาะสมที่สุดแล้วเชื่อผมนะครับนะนะเราไม่เรียกแบบโอ้โหแบบว่า จะขายในราคาที่เรียกว่าอ๋อมันเป็นราคาที่พิเศษหน่อยนะครับนะ แต่ไม่มีอะไรเลยไม่ใช่เราเปลี่ยนสาย Elixir เรา set up ให้ทั้งตัวนะครับเรียกว่าทั้งตัวเลยนะครับบางคนถึงงานต้องส่งกีตาร์มาให้ผม set up เลยหรือส่งเอฟเฟกต์มาปรับนะส่งมา test อะไรกันแบบนี้นะครับตัวนี้ก็เพิ่งมาเหมือนกันตัวนี้ก็ต้อง test เหมือนกันเห็นไหมเนี่ยทำไมหลายๆคนจึงแบบว่าจึงกล้าส่งมาแล้วก็หลายๆคนจึงไว้ใจในการ set up นี่แหละครับนี่คือมันเป็นเหตุผลที่หลายๆคนเนี่ยเอ๊ะทำไมชอบซื้อพี่ Jumbo Guitar Fire วะอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะ โอ้โหนี่แค่ rhythm นะ โอ้โหไง โซโล่ เนี่ยเห็นไหม คุณดูดิครับว่ามัน มันสุดขนาดไหนเห็นไหมครับมันต้อง set up และคนต้อง set up เป็นด้วยนะครับนะบอกตามตรงเลยพูดแบบตรงๆเลยนะตัวนี้มาเนี่ยสายสายเก่ายังอยู่เลยให้ดู สายเก่าเป็นสนิมนะอันนี้เราไม่ได้เราไม่ได้บอกนะว่าซื้อมาจากไหนอะไรยังไงนะแต่โดยส่วนใหญ่นี่เห็นไหมครับ โดยส่วนใหญ่เราจะต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับนะซื้อมาไม่ว่าจะที่ไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะกีตาร์เนี่ยอย่างจริงๆตัวนี้ก็เหมือนกันนี่ตัว Squier นี่นะครับเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนสายต้องเปลี่ยนนะครับเพราะถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยนะครับมัน ร้านผมมันมันทำอะไรมันทำด้วยใจไงอย่าหาว่าคุยนะคือแบบเราทำอะไรเราทำด้วยด้วยด้วยความรักจริงๆด้วยแบบเฮ้ยอยากให้แบบคือเราจะส่งอะไรให้ให้คนอื่นน่ะต้องถามตัวเองก่อนแล้วผมเป็นคนที่ชัดเจนแล้วก็ซื่อสัตย์ด้วยมากๆคือเราเป็นคนที่ชัดเจนว่าเราเล่นเองเนี่ยมันออกมาดีหรือยังหรือเราเล่นเองเนี่ยนะครับมันออกมาแบบดีที่สุดหรือยังอะนะครับเราเล่นเองเราชอบหรือเปล่าล่ะถูกไหมถ้าเราชอบเราส่งมอบความชอบให้กับคนอื่นแต่ถ้าเราไม่ชอบ ขายขายแม่งเว้ยไม่ค่อยชอบเลยว่ะอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็จะเป็นอีก feel อีกอารมณ์นึงแต่ไม่ได้แต่ร้านน้ำพุไฟจะไม่มีเหตุผลที่สองเลยไม่มีเด็ดขาดจะมีแต่เพียงเหตุผลแรกคือผมต้องชอบก่อนนะครับชอบในเสียงของมันก่อนเนี่ยอย่างเช่นเสียง clean อย่างที่ผม เนี่ยนะครับ single coil ก็ได้ เนี่ยนะครับ คือผมต้องชอบก่อนนะครับผมถึงจะปล่อยไปได้อันที่จริงเนี่ย พูดแบบตรงๆเลยถ้าตัวนี้สมมติตัวนี้มานะเนี่ย ขายแบบถูกๆเท่อๆยังไงก็ไปถูกไหมหรือตัวนี้ก็เหมือนกันขายแบบถูกๆเท่อๆยังไงก็ไปแต่ละมันทำไม่ได้ไงจริงๆนะได้พูดแบบจากใจเลยอย่าหาว่าคุยอย่าหาว่าดราม่าอะไรนะเราพูดจริงๆนะหลายคลิปนะคุณย้อนดูได้เลยนะในคลิปของมุกจะไฟจะพูดไว้เลยว่า มันทำไม่ได้จริงๆ คือซื้อมาแล้วขายเลยอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันไม่ได้นะครับคือมันต้อง set up ก่อนอะนะมันต้องเปลี่ยนสายมันต้อง set up เพราะฉะนั้นราคาผมเนี่ยมันก็แน่นอนครับมันก็ไม่เหมือนกับราคาของที่เขาขายขายทิ้งกันทั่วๆไปอยู่แล้วถูกป่ะเออนะครับไม่เชื่อคุณก็ลองซื้อมาดูนะลองไปซื้อที่อื่นมาดูก็ได้นะครับว่าเป็นอย่างจริงๆอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า fret ดำนะสายสนิม นะ fret ดำสายสนิม touching ไม่ได้ตั้งคันยงคันโยกเพี้ยนกันกระจายหมดเอามาถึงเล่นไม่ได้ต้องไปจ้างเขา set up อีกเนี่ยจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าล่ะถูกป่ะเออวันนี้เราต้องพูดความจริงเราความจริงมาพูดกันเราไม่ถือว่าเป็นคนขี้คุยถูกป่ะเออแต่ถ้าคุยอย่างเดียวแล้วเราไม่ทำเนี่ยอันนั้นเขาเรียกขี้คุยถูกป่ะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเนี่ย เนี่ยดูเสียง เนี่ยเห็นไหมหรือเสียงโซโล่ก็แล้วแต่ นะโอ้โห เห็นปะเสียงมันต้องต้องเนียนแบบนี้นะครับคุณจะต้องรู้ว่าเอ้ยเสียงแบบนี้มันทำยังไงแล้วมันมีที่มาที่ไปอย่างไงนี่แหละมันอยู่ที่การ set up นั่นเองอย่างที่ผมบอกเนาะอย่าหาว่าผมคุยเลยเอาจริงๆครับนะนะคุณลองซื้อมาเล่นดูไปซื้อที่ไหนมาก็ได้แล้วก็มาซื้อร้านผมดูนะว่าเอ้ยเออแตกต่างจริงวะ ถูกป่ะบางคนเนี่ยเนี่ยจะให้ดูเนี่ย พี่ชายส่งมา set up โอ้โหแบบว่าเฮ้ยไอ้น้องเอ้ยนะครับนะ ไอ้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 น้องพี่ถูกใจเหลือเกินนะครับเนี่ยเห็นไหมนี่ นี่เห็นไหมครับ สุดยอดอะไรสุดยอดเลยน้องพี่ชอบมากเนี่ยเห็นไหมให้ดูเลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมครับ นี่อะไรวันนี้เราเกิดอะไรขึ้นวันนี้ในครั้งนี้เขาส่งอ่า Boss จี ที ร้อยมา set up นะเนี่ยเห็นไหมครับคือถ้าคุณเจอมืออาชีพยังไงมันก็จบอะถ้าคุณซื้อกับมืออาชีพยังไงมันก็จบถูกปะเออเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกนะครับนั่นคือซื้อใครก็ได้แต่ลองซื้อกับผมดูลองเปิดใจซื้อไปอะไรก็ได้สักหนึ่งอย่างแล้วคุณจะรู้เลยเฮ้ย มันมันจริงมันเป็นของจริงมันเป็นอย่างที่เขาพูดจริงๆรู้ป่ะเออแล้วคุณจะติดใจนะครับนะเหมือนที่หลายๆคนติดใจจึงต้องส่งมา set up ส่งมาให้ผมอ่ารีวิวส่งมาให้ผม test นี่ครับหลายๆคนเป็นแบบนี้เลยหนึ่งเชื่อมั่นในเครดิตสองนี่คือมีรีวิวอย่างชัดเจนและสามนี่คือมีทุกช่องทางเลย ไลน์ ไลน์ แอด Facebook Facebook แอด Facebook Page Facebook กลุ่มอ่าอูโกนอูเกิลยิ่ง YouTube นี่โอ้โหยิ่งดูกันตาแฉะกันเลยนะครับหลายๆคนชอบเสียงนะครับก็จัดไปได้เลยเนาะอ่ะโอเคก็นะครับอย่าลืมมารีวิวกับพวก Boss เอ็ม อี แปดสิบ นี่คือเข้าใหม่อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้แค่ส่งมาให้ test ก่อนนี่ยังไม่ได้โอนเงินเลยนะเนี่ยคิดดูนะครับนี่เห็นไหมครับนี่คือคำว่าเครดิตนะมันเป็นแบบนี้นี่เองคือเขาส่งมาคุณกล้าส่งไหมล่ะนะฮะให้ใครก็ไม่รู้ถูกไหมคุณก็ไม่กล้าส่งผมก็ไม่กล้าส่งหรอกถ้าไม่มีเครดิตไม่มีโปรไฟล์จริงๆนี่ครับคนที่ส่งมาได้นี่คือผมเนี่ยต้องมีเครดิตมากพอแล้วก็ต้องมีโปรไฟล์ที่เขาน่าจะชัดเจนมากพอเพราะว่าผมเป็นคนชัดเจนทำอะไรที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับหมกเม็ดไม่เอา ต้องชัดเจน ถามว่าเคยผิดพลาดไหมเคย นั่นแหละครับ เราเอาเขาเรียกว่าสิ่งที่ผิดพลาดนะครับ มาเป็นบทเรียนแล้วก็พัฒนาแก้ไขให้มันดีขึ้นอย่างทุกวันนี้นี่เอง นี่ครับนี่คือ JUMBOH GUITAR FIRE ครับไม่ใช่ผิดแล้วเอ้ยเราผิดอยู่ซ้ำซากไม่ใช่ ผมเป็นคนไม่ใช่ ถ้าผิดแล้วคือต้องแก้ไขให้มันดีขึ้นขึ้น ดียิ่งขึ้น อันนี้เขาเรียกว่าเรียกว่าคนมีคุณภาพนะครับอ่าครับคุณอยากได้ของมีคุณภาพ อยากได้ของแบบซื่อตรง มาเจอร้านนี้ได้นะจัดไปครับ จัดไปครับ